คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารพหุนามด้วยเอกนาม มาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่าง วิธีทำ 14 14 x กำลัง 3 ลบ 7x กำลัง 2 บวก 21x เนี่ย มันหารทั้งหมดด้วยอะไร 7x เดี๋ยวพี่เกริ่นอะไรให้ดูนิดนึงนะ ถ้าสมมุติมี a ส่วน b บวกด้วย c ส่วน b เวลาบวกลบกันอะเศษส่วนอะเวลาจับเศษส่วนมาบวกลบกันอะมันจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากัน สังเกต ตัวส่วนเท่ากันยัง เท่ากันแล้วนะ ตัวส่วนก็คืออะไร ก็คือ b ที่พี่สมมุติขึ้นมา ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วข้างบนสามารถรวมกันได้ แล้วก็ส่วนด้วยตัวเดิม ก็คือส่วนด้วย b ทีนี้ กลับมาโจทย์ข้อนี้ ดูที่พี่วงไว้ เห็นไหม สังเกตตัวส่วน ส่วน b ส่วน b กับส่วนด้วยอะไร 7x สังเกตตัวส่วนอะโจทย์ข้อนี้ตัวส่วนมีแค่ตัวเดียว มีแค่ก้อนเดียวก็คือก้อนอะไร 7x เราสามารถเอา 7x เนี่ย ไปหารทั้งกี่ก้อนได้ เอา 7x ไปหารทั้ง 3 ก้อนได้ เหมือนที่เราเอา b เนี่ย ไปหารทั้งกี่ก้อน หารทั้ง 2 ก้อน เอา b ไปหาร a แล้วก็เอา b ไปหาร c แบบนี้ เราสามารถทำไม แยกตัวส่วนได้ แยกตัวส่วนได้ เพราะฉะนั้นแยกตัวส่วน แสดงว่า 7x จะต้องหารทั้ง 3 ก้อนเลย หารก้อนหน้า หารก้อนกลาง แล้วก็หารก้อนหลังแบบนี้ ทีนี้ 7 กับ 14 มันทำไมกัน มันตัดกันได้ 7 1 7 7 2 14 เพราะฉะนั้นเหลือเลขอะไรข้างบน เลข 2 ส่วน 1 ไม่ต้องไปเขียน 2 ส่วน 1 ทีนี้ ฐานเหมือนกันเคยสอนไว้เรื่องเลขยกกำลังนะเลขยกกำลังบอกว่าฐานถ้าเหมือนกัน ถ้าฐานเหมือนกันแล้วมันหารกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เวลาเอาเลขชี้กำลังมาลบให้เอาบน ลบข้างล่าง ข้างล่างยกกำลังหนึ่งอยู่นะฐานเหมือนกัน ฐานคือ x ฐานเหมือนกันหารกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกัน มาลบกัน เอาบนตั้งลบด้วยข้างล่าง ก้อนที่2 7ตัด7หาย กลายเป็นลบ7ตัด7หาย x กำลังข้างบน2ลบข้างล่างคือ1บวก ขอขยับนิดนึงมันติดไป เดี๋ยวตาลาย ต่อมา ก้อนที่3ก้อน3เอาแม่7ตัดได้7 1 7 7 3 21เพราะฉะนั้น ข้างบนเหลือเลข3ข้างบนเหลือเลข3ข้างล่างส่วน1ไม่ต้องไปเขียน ส่วน1ไม่ต้องไปเขียน แล้วสังเกต x กับ x ก็ทำไมกันได้อีก ตัดกันได้x กำลัง1ตัด x กำลัง1เหมือนกันใช่ไหมตัดกันปุ๊บหายเลย หาย ความจริงมันตัดกันเหลือ1แต่1คูณเราไม่เขียน จัดรูปอีกบรรทัดหนึ่งเป็น2 x กำลังอะไร x กำลัง2 2ลบไป1เหลือ1กำลัง1เลข1ไม่ต้องไปเขียน แล้วก็บวก3แบบนี้อ่ะข้อต่อไปคล้ายๆกัน วิธีทำแยกตัวส่วนเหมือนเดิมสังเกตตัวส่วนมีแค่กี่ก้อน ก้อนเดียวมันเป็นเขาเรียกมันเป็นอะไร เอกนาม เอกนาม ทีนี้เราก็แยกตัวส่วนเลย เป็นลบ 5x กำลัง2หารทั้ง3ก้อน จากนั้นตัดเลข เครื่องหมายก้อนแรก บวกหารลบต่างกันได้อะไร ได้ลบ ได้ลบนะ คำตอบติดลบนะ แล้วแม่ 5 5 1 5 5 7 เท่าไหร่ 35 เพราะฉะนั้นตัดเลขเหลืออะไร เหลือ 7 เหลือ 7 และคำตอบติดลบ ส่วน 1 ไม่ต้องไปเขียน x กำลัง เอาบนลบอะไร ลบล่าง หารกัน ฐานเหมือนกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ก้อนกลาง เครื่องหมายลบหารลบเหมือนกันได้บวก แม่ 5 5 1 5 5 อะไรได้ 45 5 7 35 5 8 40 5 9 45 เป็นบวก 9 ส่วน 1 ไม่ต้องไปเขียน x กำลังอะไร ฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เอาบนตั้งลบข้างล่าง 5 ลบ 2 ก้อนหลัง บวกหารลบต่างกันติดอะไร ติดลบ แม่ 5 ตัด 5 1 5 5 3 15 เหลือเลข 3 ส่วน 1 ไม่ต้องไปเขียน x กำลัง 7 ลบอะไร ลบ 2 จัดรูปอีกบรรทัดเป็นลบ 7x บวก 9 x กำลัง 3 ลบ 3 x กำลัง 5 ต่อมา เหมือนเดิม พหุนามหารด้วยเอกนาม แสดงว่าสามารถแยกตัวส่วนได้ ลบ 9ab ส่วนด้วยลบ 3ab บวก 18a กำลัง 2b ส่วนด้วยลบ 3ab ลบ 3ab หารทั้ง 3 ก้อน ลบ 27a กำลัง 2 b กำลัง 3 ส่วนด้วยลบ 3ab เท่ากับ เครื่องหมายก้อนหน้าเป็นเครื่องหมายอะไร ลบหารลบเหมือนกันได้บวก ได้บวก แม่ 3 3 1 3 3 3 9 3 1 3 3 3 9 เพราะฉะนั้นลบลบเป็นบวก บวก 3 ส่วน 1 ช่างมัน a ตัด a ใช่ไหม กำลังมันเท่ากัน ตัดหายไปเลย แล้วก็ b ตัด b แสดงว่าก้อนหน้าสุดก็เหลือแค่อะไร แค่ 3 แค่ 3 ต่อมาก้อนที่ 2 เครื่องหมายบวกหารลบ คำตอบติดอะไร ติดลบ แม่ 3 3 1 3 3 ตัดได้ 3 หารลงตัวทั้งเศษและส่วน 3 1 3 3 6 18 เพราะฉะนั้น เหลือเลข 6 เลข 6 เลข 6 ส่วน 1 ช่างมันไม่ต้องเขียน b กับ b ตัดหาย เหลือ a เลขชี้กำลังมาลบกัน 2 ลบข้างล่างคือ 1 มาดูก้อน 3 ลบหารลบเหมือนกันกลายเป็นเครื่องหมายบวก แม่ 3 3 1 3 3 9 27 เพราะฉะนั้นเหลือเลขอะไร เลข 9 a กำลัง 2 ลบ 1 b กำลัง 3 ลบข้างล่างคือลบ 1 จัดรูป 3 ลบ 6 a บวก 9 บวก 9a แล้วก็ b กำลังอะไร b กำลัง 2 โอเค ตอบข้อนี้ อ่ะ มาดูอีกข้อหนึ่ง เหมือนเดิม พหุนาม หารด้วยเอกนาม เอกนาม วิธีทำ ตัวส่วนมีแค่ก้อนเดียว แยกตัวส่วนเลย หารด้วย 3a กำลัง 2 3a กำลัง 2 เนี่ย มันหารทั้ง 3 ก้อน 3a กำลัง 2 มันหารทั้ง 3 ก้อน จากนั้นแม่ 3 ตัด 3 1 3 3 5 15 ก็เหลืออะไร เหลือ 5 a กำลัง 2 ตัดหาย เหมือนกันตัดกันหายไปเลย เหลือ 5 b กำลังอะไร b กำลัง 4 ต่อมาก้อนที่ 2 3 กับ 3 ตัดกันหาย a กำลัง 2 ตัดกันหาย เพราะฉะนั้น เหลืออะไร เหลือลบ ลบ b กำลัง 2 ต่อมา 21 ส่วน 3 แม่ 3 หารลงตัวทั้งเศษและส่วน 3 1 3 3 7 21 ข้างบนเหลืออะไร เหลือ 7 ส่วน 1 ช่างมัน แล้ว a 3 ลบไปเท่าไหร่ ลบไป 2 จัดรูป 5b กำลัง 4 ลบ b กำลัง 2 บวก 7 a กำลัง 1 โอเค ตอบ